เฮ้ยลองดู ขนาดนี้แหละตกได้ไงมา
อะไรใช้กูไม่เดียว ตาย
แล้วเราลงไปไงอะ
เอาหันนี่เอาหยังเอาบ่คันลูกไผนอคือมาสวย
สวัสดีครับตอนนี้เรากำลังอยู่กับครัวกลางทุ่งนะฮะใช่ไหมครับ
หัวกลางทุ่งของจริงค่ะเพราะว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
ครัวกลางทุ่ง ที่ทุ่งนานะครับดูบรรยากาศรอบๆลงไปจะมีสระน้ำตรงนี้นี่คือแหล่งวัตถุดิบของเราที่เราจะมาหา ล่าปลากัน
จะได้สักตัวไหมอะ
นั่นน่ะสินะ
แล้วถ้าไม่ได้สักตัวกูจะอะไรกินอะ
เดี๋ยวมันมีเมนูอื่นอยู่อ่ะถ้าไม่ได้นะครับเดี๋ยวระหว่างนี้เดี๋ยวผมกับบักโบนี่จะไปหาเหยื่อกันก่อนเพื่อจะมาตกปลากันครับ
ใช่ครับผม
แล้วก็
งั้นในระหว่างนี้นะคะ
อ่ะ
เราก็จะไปตามส้มตำเพื่อรอพวกผู้ชายกันไปกันเลย ระหว่างที่เรารอพวกผู้ชายไปหาเหยื่อตกปลากันนะคะ เราก็จะมาหาวัตถุดิบนะคะ เพื่อไปกินแอมกับส้มตำที่เราจะทำกันค่ะ ดูวิธีการ เราก็จะมาหายอดผักบุ้งนานะคะ เพื่อไป กินแอมกับส้มตำของเราค่ะ อุ้ยตะข้องที่เราดักไว้เมื่อวานเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีอะไรติดมาปอนเอาให้หน่อย
เอาอีกแล้วโอ้โหอะไรใช้กูไม่เดียว ตาย
แล้วเราลงไปไงอะ
ตรงไหนอ่ะ
มันพร้อมเปียกวะ ไปหาไม้มาดิ
โอ้โหดูสิครับ
เอามาเขี่ยตรงนี้ฝั่งนี้ เอามันไปเขี่ยตรงตะข้องนี้ได้ปะ
เอา ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
ไม่มีอะไรเลยอุ้ยมีปลาอยู่ มีปลาอยู่น้ำเนี้ย
โอ้โหหลายตัวเลยแฮะ
มันคือปลาเลยนะปลาเนี่ย อุ้ยมีปลาหลดด้วย เอาปลาหลดไปย่างเถอะ ปลายปอน
โอ้โห
เอาไปไม่ดี
ลื่นปึ๊ดปึ๊ดเลย
และนี่นะคะวัตถุดิบการตำส้มตำของเรา วันนี้เราทำเป็นตำปูปลาร้ากันนะคะอันดับแรกเลยเนี่ยเราก็จะใส่กระเทียมเข้าไปก่อน2 หัว หนาแท้ ต่อมาพริกนะคะถ้าจะเผ็ดพอดีเนี่ยจะต้องเป็น3 เม็ดแต่วันนี้เราใส่ไป4 เม็ด
อ๋อแล้วผมพุ่งมา
พอจ้า
เราเริ่มยอมันเก่า
พอพริกกับกระเทียมละเอียดแล้วนะคะต่อไปเราก็จะมาปรุงรสตามความชอบกันนะคะน้ำตาลปี๊บ น้ำปลาร้า น้ำปลาร้านะเพราะว่ามันต้มสุกอะไรมาเรียบร้อยแล้วแล้วก็สะดวกนั่นเองใส่ไปสักทัพพีนิดๆ ต่อไปจะเป็นมะนาวจ้า เคยใช้เป็นมะขามเปียกแล้วมันไม่ work อะ มันออกเปรี้ยวแต่มันเปรี้ยวแบบไม่อร่อย น้ำปลาอาจจะใส่นิดใส่ไปนิดนึง ต่อไปก็ผงนัวจ้า ใส่ตามความชอบ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน แล้วเราก็จะมาชิมอีกทีหนึ่ง
อ้าวป้าทำอะไรอ่ะ
ทำส้มตำให้หมากิน
อ้าวให้หมากินเหรอ
เดี๋ยวจะกินไหม
อ๋อ อ๋อกินด้วยเหมือนกัน
เป็นหมา
เรียกแม่มา
ไปไหนเนี่ย
อ๋อไปตัดหญ้าอยู่
มีการไปตัดหญ้าด้วย
ใช่
ขยันจังวันเนี้ย
ใช่ขยันอ่ะหาเมียด้วยอ่ะ
หาเมียด้วย
ใช่
โอ้โหลูกกี่คนแล้วนะเหรอ
อ๋อ100 คน
โอ้โหมีเมียกี่คนแล้วถ้าลูก100 คนอ่ะ
ก็สัก50
ขยันจริงๆพ่อคนนี้
ล้าน ไปก่อนนะเดี๋ยวไม่ทัน
เย้ ต่อมาเราก็จะมาใส่ปูเค็มเข้าไปกัน ส่วนออกไปเลย นี่แล้วกัน เหม็นมาก ต่อไปเราจะมาใส่พวก ของที่ทำให้มันมีสีสันมะเขือเทศ เขือเปราะ รอน้ำตาลละลายแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ต่อไปเราจะใส่เส้นกันนะทุกคน เยอะโพด ต่อไปตำซั่วต้องมีขนมจีนแกะก่อน เขาต้องตัดเส้นไหมอะหรือว่าใส่ซะนี่เลย ตัดดีกว่าตัด โอ้ยดูดิน่ากินนะ นี่ เสร็จแล้วจ้า รอกินกันเลย
อ๋อเฮ้ยนี่ไงเจอแล้วหนึ่งตัว
อ้าว นี่นะครับ นี่ไม่ใช่ไส้เดือนที่เราตามหาแต่ว่าเป็นด้วง
ใช้เป็นเหยื่อได้เหมือนกัน
ใช้ได้เหมือนกันครับ นี่กำลังอ้วนๆเลย
Wow.
โอเค
เดี๋ยวเราลองขุดหาไปเรื่อยๆเผื่อเจออีกสักตัว
ใช่ อีกสักตัวนี้ก็ พอได้ละ พอได้อยู่เนาะ
ใช่ ใช่พอได้อยู่
เรา
ทำอะไรอ่ะ
มาไงเนี่ย โอเคครับตอนนี้เราจุดนี้นะครับ
ป่ะ
เราได้มาหนึ่งตัวเป็นด้วงขาวนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าโตเขาจะโตไปจะเป็นอะไรนะ อันนี้เหมือน
ไม่แน่ใจมันน่าจะเป็นพวก แมงด้องกวางหรือเปล่า น่าจะใช่
ผมไม่มั่นใจเหมือนกันว่าเขาจะเป็นด้วงอะไรนะครับ แต่ใช้เป็นเหยื่อได้ตัวนี้ใต้สังกะสีนี้มันจะมีอะไรที่เป็นเหยื่อได้หรือเปล่าใช่ไหมฮะคุณโบ๊ท
เดี๋ยวเราต้องลองเปิดดูครับผม
ใช่
ไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่าเลย
โอ้เนี่ยอิดลอง
เดี๋ยวลอง หนักเหมือนกันนะเนี่ย
เป็นไง
อย่าลอกเลียนแบบนะครับระวังงูพิษด้วย
อ๋อ
ดูเหมือนจะไม่มีนะฮะตอนนี้เดี๋ยวลองขุดๆดูก่อน
เดี๋ยวลองขุดๆไปอีกนะครับเผื่อว่า
ไม่มีนะครับผม
งั้นนี่ไม้ตรงเนี้ยไม้ตรงเนี้ยเห็นไหมลองพลิกขึ้นมาหน่อย
ไม้อะ ระวังนะครับ
เฮ้ยมันมีแบบรอยอะไรอย่างเงี้ยอยู่เห็นปะเอ้ยนี่มีแมลงด้วย
มันมีแมลงด้วย
เอาลองแบบเขี่ยๆดูดิ ไม่เป็นไรไม่เจอไม่เป็นไรเพราะว่า มันไม่เจอนะ
ตอนนี้เราก็ได้มา
เอาเก็บ เหมือนเดิม
โอเค
เก็บเหมือนเดิมไว้
เดี๋ยวเราก็ต้อง เดี๋ยวเราจะทำการ หากันไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีนะครับถ้าเราเจออีกแล้ว เรามาเจอที่ต้องสงสัยอีกหนึ่งที่นะครับ
ในลักษณะไม้แบบนี้นะครับเหมือนว่าข้างล่างเนี่ยจะเป็นที่ชื้นๆไม่แน่ใจว่าจะมีตัวอะไรอยู่หรือเปล่าใช่ไหมคุณโบ๊ท
ใช่ครับผม
มาลอง
เดี๋ยวเราลองมาเปิดกันดูเลย
เขี่ยๆลุ้น เอานี่
อุ้ยนี่ไง
ไง
สองตัว
นี่
นี่นะครับจะเป็นด้วง
นี่ครับ แล้วนี่อีกตัวหนึ่ง
นี่ไงเดี๋ยวเราลองเปิดอันนี้ด้วยนะครับ ไม่มีนะฮะ
เฮ้ยลองยกอันนี้ขึ้น
โอเค
อุ้ย
ด้วงหล่นหายนะครับ
เอา
หมดเวรละ
อ๋อนี่ ระวังนะครับอันตรายเพราะว่าเนี่ยใต้ไม้เนี่ยเราไม่รู้ว่ามีตัวอะไรอยู่นะครับ
ใช่ครับผม
ซึ่งที่ผมเปิดมาเป็นรังมดนะฮะ
ตอนนี้
นี่
กำลังมีไข่เลยนะครับ
ใช่อันตรายมากถ้าเป็นงูอย่างเงี้ยโอ้โหแย่เลย นะต้องระมัดระวังเรื่อง การเปิด อะไรที่อยู่ใต้ไม้ <laughs> เพราะว่ามันจะมีสิ่งมีชีวิตอื่นอาจจะมีพิษหรือว่าสามารถทำอันตรายเราได้นะครับ
ใช่ครับผม ใช่ครับ
ไปสองตัวนี้จะมาเป็นเหยื่อให้กับเรา งั้นเราไปทำเบ็ดกันเลยครับ
โอเค
ผมขอสั้นละกัน อ่ะตอนนี้เราได้เบ็ดมาแล้วนะครับผ่านการใช้งานมาอย่าง
ช่ำชอง
ยาวนาน นี่คือตะขอ เอานายเอาไปตัวนึง
โอเค
เนี่ยลักษณะเขาจะงอแบบนี้นะครับเราจะให้เขางอไปตามรูปทรงของเบ็ด
เดี๋ยวเราจะตกข้างๆกันเนาะ
ใช่
โอเคมาแข่งกันว่า ใครจะได้ปลาก่อน
โอเค
เดี๋ยวผมจะ
งั้น ก่อนหน้านี้นะครับเดี๋ยวให้บักปังปอนไปก่อไฟให้ ระหว่างที่เราตกปลากันจะได้ไม่เสียเวลาโอเค
เอาไปแช็คมีก็ไม่ใช้นั่งขูดอยู่ด้วย
เหมือนว่าตอนเนี้ย นิ่งมากแต่ว่าปลาผมเห็นอยู่ฝั่งนู้นเราจะย้ายฝั่งกัน นะโบ๊ท
ใช่ครับเดี๋ยวจะลองย้ายดูว่า
ดูตรงนี้รู้สึกว่า
เงียบไปหน่อย
เงียบเงียบมากปลาไม่มาตอดเลยสักพักหนึ่งละพักใหญ่เลยแหละ
ใช่ครับ
มาเราจะย้ายไปอยู่ฝั่งนู้นกันเห็นร่มตรงนั้นไหมครับใต้ไม้ไผ่น่ะเราจะไปนั่งตรงนั้นกันอย่างผมจะได้ไม่ร้อนด้วยตอนนี้แดดส่องมาก
ตอนนี้แดดเริ่มร้อนแล้วฮะ
เอ้ยเนาะ ปลา
ไป
ยก
เราไปกันดีกว่า
อ่ะตอนนี้ผมได้มาอยู่ณที่จุดนี้แล้วอยู่ตรงร่ม ผมจะมาลุ้นกันว่าผมจะได้ไหมมา3 2 1ดีดไปอย่างนี้เลย โอ้โหไม่ไปด้วย ตกปลานะครับหนึ่งเลยใจเย็น ผมเป็นคนนึงแหละที่ค่อนข้างที่จะใจร้อนในการล่านะฮะแต่ว่าปลาเนี่ยเราต้องใจเย็นมากๆเพราะไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะกินเบ็ดเราไหม
เอานะฮะตอนนี้ ที่เราได้ย้ายฝั่งมา เราจะมาลองกันดูว่าฝั่งนี้จะ กินหรือเปล่า
A few moments later.
ชมมาหนึ่งแล้วครับ ปลาขาว ได้แล้ววันนี้เราได้กินหนึ่งตัวแล้วปลาขาวครับ นี่ตัวไซส์กำลังดีเลย เดี๋ยวเราจะเอาไป ใส่ ไว้เพื่อไม่ให้น้องมันตาย นี่ครับผม
คุณผู้ชมครับตัวนี้ ปลาได้ตอดแล้วครับเดี๋ยวลองดึง เฮ้ยไปแล้ว มา อุ้ยติด เอา เป็น ปลาหมอชุมพรนะครับตัวนี้ ตัว ใหญ่อยู่ ก็ถ้าวัดจากมือก็ นี่มือผมความยาวประมาณนี้เลย โอเคเอาโบ๊ทได้ใช่ไหมมึงอะ
ได้แล้วได้ปลาขาว
ไหนดู
นี่ครับคุณผู้ชม
ก็
2 ตัวครับวันนี้
ได้มา2ตัวนะเรา โอเค
เดี๋ยว
นานอยู่กว่าจะตกได้โอ้โหสักพักนึงอะ
สักพักใหญ่ๆเลย ร้อนเหงื่อแตกเลยครับ
โอเคมาเดี๋ยวเราจะไปทำกินกันนะครับไปกันเลย
ไปกัน
โอ้ นี่ โอ้พ่อครับนี่ปลาอะไรนะครับเนี่ยช่วยแนะนำผมหน่อยตัวใหญ่มาก
ปลาสวาย
ปลาสวาย อันนี้หวานได้ใช่ไหมครับ
โอ้ ทอดแหหวานแห
โอ้หวาน ตัวใหญ่มากคุณผู้ชมดู วัดขนาดที่ผมตกได้มา <laughs> นะโอ้ตัวใหญ่มาก ป้าเดี๋ยว ก่อไฟแล้วใช่ไหมก่อไฟแล้วเนาะ
ไปขอไฟแล้วเดี๋ยวเราต้องไป
เดี๋ยว เราไปแบบ
ทำครัวกัน
ใช่นะครับ ไป อร่อยถูกใจอนามัยถูกลืม
โอเค
ขั้นตอนนี้นะครับจะเป็นการคลุกเกลือเพื่อให้ปลาเราเนี่ยมีรสชาติและจะได้ดับคาวกันด้วย อันนี้เทเกลือเพิ่มลงไปก่อนเพราะว่าปลาค่อนข้างที่จะตัวใหญ่นะครับ อันนี้ส่วนประมาณ ตรงกลางท้อง
ส่วนท้อง
ใช่ใช่ใช่
เนื้อใสมากอะเพราะว่าความสดอะเนาะ
ใช่ครับนี่ดูกันชัดๆตัวใหญ่
เนี่ยมันใส่ตาม อิ่มแน่กินกี่คนวะเนี่ย
กินวันนี้อิ่มพรุ่งนี้เลย
แล้วก็
อิ่มถึงพรุ่งนี้ไปเลย
พรุ่งนี้ก็เข้าโรงพยาบาลเลย
ทำไมอ่ะ
อนามัยไม่มี
<laughs> เอาทำไมไม่มี ตอนนี้ไอ้บักโบ๊ทกำลังเข้าห้องน้ำอยู่ไม่ค่อยว่าง ตอนนี้ปอนก็ไปไหนไม่รู้เนี่ยเหมือนไปฟังเพลงอยู่แถวนู้นปะ
เขากำลังอกหัก
อกหัก จากใครนะ
เมียคนที่108
เมียคนที่108ไอ้ รัศมีใช่ปะ
ไม่ใช่รัศมีแขใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอา ครั้งนี้
นี่ขยับมาโอ้มันเยอะมากครับคุณผู้ชมดูฮะนี่
ค่อยๆพอก่อนเพราะว่าเตาไม่พอ
เราต้อง โอ้
โอ้ย <laughs> มันทำเป็นเกล็ดหิมะเลยอะมันเยอะเกินเดี๋ยวมันจะเค็มมากนะ
อร่อยดีครับนี่คือขั้นตอน
แล้วมันมีหญ้าอะไรติดปลาเมื่อกี้
สมุนไพร
เนี่ยเอาออกก่อนหญ้าข้างนี้เนี่ย
เลย โอ้ เอา
ทีนี้ตรงนี้
อุ้ยอุ้ย
ฟังปอนฟังเพลงเสร็จแล้วมาเอาปลาไปหน่อย
จ้า
เอาถ้วยมาด้วย เอาจานมาอีกใบหนึ่ง ยกปลาถ้วยนั้นไปเลยแล้วถ้วยนี้มา เข้าเลย
พอจริง
ดูเลยคุณผู้ชมเราได้เยอะมากดูวันนี้ ปลาย่างเกลือเน้นๆนะจ๊ะ เสร็จไปเรียบร้อยนะคะสำหรับอาหารพื้นบ้านของพวกเราวันนี้นะคะเราก็จะมีข้าวเหนียว ห่อใบตองย่างด้วยแล้วก็เป็นน้ำจิ้มที่ไว้กินกับปลาดูปลาของเราวันนี้ได้เยอะมาก เป็นปลาทาเกลือแล้วก็ย่างนะคะ แล้วก็เป็นส้มตำตำซั่วจ้ะปูปลาร้า แล้วก็มีมะขามมากินแอมนะ
เอาไว้นี้ตรงนี้ด้วย
อันนี้กระติบข้าว มีสเต็กปลาไหม
ปลาอะไรอะ
ปลากระโฮปลากระโฮ สเต็กบ้าสเต็กบออะไรมีปลากระโฮ
สเต็กบ้าสเต็กบออะไรมีปลากระโฮ
กระติบ
ปลาอร่อย
กระติบ
เอา
ไม่ใส่กระติบ
แล้วเมื่อเรากระติบมาเมคก่อน มึงปลาอร่อยนะ
เอาวางบนกระติบก็ได้เอา นี่อ่ะ
อ้าวปล่อยเรื่อง
มันคือน้ำจิ้ม
โอ้
แล้ว
<laughs> โปรตีนล้วน
อร่อยถูกใจ
มาครับ นี่ดู
อืม
ส้มตำคุณฟ้านะฮะ นี่
ๆแล้วมา ปลามึง
อ่า
อืม
เป็นไง
อืม
พูดดีๆนะไม่งั้นจานลอย
อื ม อืม
อืม
คือ คืออะไรคือ
อืมอืมอืม
อืม
มันเกินคำบรรยายเหรอ
อืม
อ
มันเกินคำบรรยาย
ร่อย
อืม
อร่อยสุดๆเลย
นี่
มึงอย่าลอกเลียนหนังนะใครทาเกลือมึงกินเลยนะหนังอ่ะ
ปอน
เออพอได้ครับ
อืมไม่ไหวจริงๆครับ
ก้าง
เอ้ยมีเรื่องผีให้เล่าให้ฟังนะ
เรื่องผีเรื่อง
ใช่
อืม
ผีมาแล้วครับเรื่องผีมาแล้ว มา
เรื่องนึกไปอยู่ว่าวันหนึ่งเนี่ยตอนกลางคืนน่ะหลังจาก เติมน้ำมันเสร็จ
อืม
กลับจาก ทางเก่าเลยอะ
อืม
ทางไหนว่าทางเก่า
ทางไหนไม่รู้น่ะจำไม่ได้
อ่า
รู้แค่ว่าทางเก่าเนี่ย แต่ด้วยดีทางนั้นน่ะมืดมากด้วยไม่มีไฟสักดวง เราก็เลยขี่
อืม
มีแต่ไฟหน้าของรถมอเตอร์ไซค์แหละ
อืม
แต่จากนั้นก็มีดวงไฟดวงหนึ่ง
เห็นดวงไฟดวงหนึ่ง
ดวงหนึ่งนะลอยเข้ามาใกล้ๆเราก็ตาไม่ชัดหรอก พอเรากำลังเพ่งมองอยู่ ปรากฏว่า
ว่า
รถมอเตอร์ไซค์
อ่ะแล้วไงต่อ จบ
วิ่งผ่านมา
อือฮึ
วิ่งสวน
จบยัง
ยัง
อ๋ออ๋อโอเค
มีอีก
อ๋อ
มา
เราคิดว่าเป็นผีกระสือที่ไหนได้เป็นไฟจากมอเตอร์ไซค์แต่ยังไม่จบนะ
อืม อืม
ครับ
มีดวงไฟอีก2ดวง
อ่า
อืม
โอ้โห
เขาจะมาส่องเขียดแล้ว
ชัดเลยว่า มีผีกระสือ2ตัว กำลังลอยตามอยู่ ไอเด็กก็กำลังขี่เพ่งมองอยู่
อืม
ดวงไฟมันใกล้ๆขึ้นใกล้ๆขึ้นยิ่งใกล้ๆขึ้นเราเพ่งมองอยู่ โอ้โหชัดเลย
อะไรอ่ะ
อะไรครับ
รถยนต์
อืม
เฮ้ยอย่าเอาไปเล่าที่ไหนนะ
มึงอาจจะไม่ได้กินข้าวอาจจะได้กินมื้อนี้มื้อสุดท้าย
เห็นข้าวเหนียวในมือกู กูจะจ้ำไปที่หน้ามึง
ทุกคนน้ำจิ้มแซ่บมากครับ
เว้ย
น้ำจิ้มรสเด็ดนะฮะ
น้ำจิ้มรสเด็ด
น้ำมันเค็มมากเลยนะเกลือ
น้ำจิ้มรสบัฟ เดี๋ยวเราขอตัวไปกินก่อนเดี๋ยวจะกลับมาใหม่
ครับ
ไปก่อน
สักครู่ครับ
A few minutes later.
อร่อยไหมคะ
อร่อยครับ
ฝีมือตัวเอง
เค็มติดเค็มไปหน่อย
อร่อยครับ
ไม่เค็มแน่เกลือสี่ห่อโอ้โหดูมันใส่ดีนะ นี่
มะขามก็เด็ดนะ
ใช่มะขามก็เด็ดเด็ดมา แต่นี่ยังไม่ได้กินเลย
อ๋อ
เด็ดมาจากต้น
เอาละครับก็ จะจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับครัวกลางทุ่งของเรานะครับใช่ไหมครับคุณฟ้า
ใช่ครับผม
ใช่ค่ะ ซึ่งครัวกลางทุ่งของเรานะคะ ก็จะนำเสนอทั้ง พวกความรู้ในการหาวัตถุดิบต่างๆนะคะ ก็เลยอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยนำความรู้ที่ได้จากคลิปนี้นะคะ
อ่า
ไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้นั่นเองค่ะ เพื่อเป็นการเอาตัวรอด
ครับผม
ในวิธีหรือว่าในวิกฤตที่อาจจะเกิดขึ้นใน ครั้งหน้าหรือว่าในครั้งไหนของชีวิตเพื่อนๆนั่นเองนะคะ
โอเควันนี้เราไปกันก่อนทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
นี่